มาดูมุมนี้ครับ3คัน สายนักขุดของทีมงานฟ้าบันดาล ทรายล้วนๆแบบอย่างสวยเลยครับ ไม่มีแม้ดินผสมเลยเพราะว่าถูกเปิด ชั้นดินชั้นโคลนออกไปแล้ว ก็เหลือแต่ทรายแบบ โอ้ สวยๆงามๆเลย ถอยขึ้นมากองกันเอาไว้ก่อน นะครับงานขุดลอกขุดประดู่ของทีมงานฟ้าบันดาล แดดลมลมตก นั่งดูรถขุด ใกล้ๆนี่เสียทัศน์ครับพี่โม่ครับซูมิโตโม่ SH 210 F6 ก็เป็นสมาชิกใหม่ของฟ้าบันดาลครับ ชั่วโมงบินก็300นิดๆ300กว่า โยนขึ้นมา ถัดกันไปก็จะเป็น Sunny SY 204 ตอนมาใหม่ๆก็เสียทัศน์เลยนะครับเป็นคนขับ พี่โม่นี่ก็เช่นกัน นี่ยังไม่มีใครได้ลองนะนอกจากป๋าเจาะ กับเสียฟอร์ด204นี่ก็จะเป็น ครูไอครับ ไอหนุ่มหน้ามนจากบ้านแสนสุขคนขับ ข้ามแม่น้ำมูล ไปประมาณ 4-5 โลก็ถึงแล้ว ลงไปแล้วครับ ส่วนนู่นครับ ไกลสุดเลย ยังจอดนิ่งอยู่ก็เป็นฝั่งของป่าตะวันนะ น้องชายป่าเจาะ โกเบโก้ SK 200 รุ่น 8 นะครับเป็น คันที่เก่าแก่ที่สุดของทีมงานฟ้าบันดาล คุณปู่เรียกว่าคุณปู่ครับ เนี่ยลงไปในหลุมแล้วอยู่ต่ำสุดแล้วเสียทัศน์ โดดขึ้นมา มาพิงไว้ด้านข้างนี่แหละ เรียกได้ว่าเป็นสามเสือ สามเสือของฟ้าบันดาล ซูมิโตโม ซานี่โกเบโก้ ทรายล้วนๆ ทรายสวยๆเลย สวยมาก สวยจริงๆ ขยับหาตำแหน่งครับ เสี่ยท่าน คุณปู่ขยับตัวแล้วด้านหลัง โยนกันไป บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เนี่ย มุมนี้เนี่ยก็จะเห็นสามคันแหละ แต่ถ้าแพนกล้องออกไปใกล้ๆ ก็จะเห็นอีกครับ เนี่ย 2154 สองคันอยู่ฝั่งนี้ บาเจาะนู่น ใกล้ๆนี่พี่โด่ง อยู่คนละจุด แต่ว่ามุมนี้เราก็จะเห็นเลย สามคันอยู่ในองศาเดียวกัน บุ้งกี๋นี่แบบ โอ้ ขาวใสเลยครับ ตักทราย บุ้งกี๋จะเงาวิ้งหน่อย ตักทรายครับ เหมือนเอากระดาษทรายมาขัดเลย นะ ยาวไป สั้นๆครับผม